สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมอนุวัฒน์อภิยาลังกร
ดิฉันสตบงกฎปัญญาช่วยค่ะ
ทำหน้าที่เป็นพิธีกรในงานมอบเกียรติบัตรแก่พนักงานดีเด่น บริษัท เอ พี ประกันภัยสาขาเชียงรายครับ
ฉันขออนุญาตแจ้งแจ้งกำหนดการในวันนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะ ท่านประธานขึ้นมามอบเกียรติบัตรให้แก่พนักงานดีเด่นค่ะ อันดับต่อไปค่ะ พนักงานดีเด่นกล่าวคำขอบคุณค่ะ และสุดท้ายค่ะ ประธานกล่าวให้โอวาทและกล่าวคำอวยพรค่ะ
ครับ ขอเชิญท่านประธานชัยวัฒน์อุปเสนผู้จัดการ เอ พี ประกันภัยสาขาเชียงรายครับ ครับ ขอเชิญพนักงานดีเด่นครับ คุณวีรกุลจอมพลครับ ครับ ขอเชิญคุณรัฐฉัตรจันตมาครับ ครับ ขอเชิญคุณสรายุทธธรรมสารครับ ครับ โอกาสต่อไปขอเชิญพนักงานกล่าวขอบคุณแก่บริษัท เอ พี ประกันภัยครับ
บริษัท เอ พี ประกันภัยนะครับ ที่ทำให้ผมมีรายได้และอาชีพที่มั่นคงนะครับผมจะ ทำงานและตั้งใจทำงานเพื่อบริษัท เอ พี ประกันภัยของเรานะครับ ขอบคุณครับ
ครับ ผมก็ขอขอบคุณบริษัท เอ พี ประกันภัยนะครับ ที่ทำให้ผมมีโอกาสที่มีอาชีพที่ดีและมีรายได้ที่มั่นคง ต่อไปนี้ผมก็จะตั้งใจทำงานนะครับ ขอบคุณครับ
บริษัท เอ พี ประกันภัย ที่มอบเกียรติเกียรติบัตร อันทรงเกียรตินี้ ทำให้ผมได้ประสบความสำเร็จที่ดี ขอบคุณครับ
ครับ ขอเชิญท่านประธานชัยวัฒน์อุปเสนกล่าวคำอวยพรและกล่าวโอวาทแก่พนักงานทุกคนครับ
แสดงความยินดีกับพนักงานทั้งสามนะครับ ที่ได้รับ รางวัลพนักงานดีเด่นประจำปีนี้นะครับ ผมขอขอบคุณพนักงานทั้งสามที่ตั้งใจทำงาน จงทำยอดขายประกันของบริษัทเราทะลุเป้านะครับ ผมขอให้พนักงานทั้งสามตั้งใจทำงาน อย่างที่พวกท่านได้เคยทำมานะครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ที่มั่นคงนะครับ ต่อไปนี้ผมก็จะตั้งใจทำงาน และ
ครับ ขอเชิญผู้จัดการสาขา เอ พี สาขาเชียงรายครับ
ขอ เอาไม่เอาไม่ ที่ทำให้ผม ได้มีความสำเร็จ ในเบื้องต้นนะครับ ขอขอบคุณ ทุกท่านทุกทีมงานที่ทำยอดขายได้ดีที่สุดครับขอบคุณครับ